เหลือไว้มันก็ <laughs> เหลือไว้มันก็เนาะ มันมันไม่รู้จะเอามาทำอะไร สามส่วนสามส่วน นี่หั่นเป็นบางๆประมาณนี้นะคะ กลัวมันจะยาวไป ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเราซื้อเขาบางทีก็ยาวนะ สองสามนิ้วก็มี ก็เอามา อัด เราก็ต้มไว้ให้มันเปื่อยหน่อยนะคะ เวลากินอร่อย ถ้าไม่เปื่อยแล้วมันต้องเคี้ยว <laughs> ต้องเคี้ยวนานเนี่ยมันจะไม่อร่อย ต้องแบบเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว แล้วก็กลืน แล้วก็กลืนไปเลย ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ I love you นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว วันนี้เร็วนะคะ เมนูนี้ไม่ยากนะคะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ โอ้ยยำนี่ถาดใหญ่เลยนะเนี่ย กินทั้งหมู่บ้านเลย ขอบคุณนะคะพี่กาแฟ ขอบคุณน้องดานะคะ ขอบคุณนะคะโคริ thank you so much นะคะ <laughs> ให้น้องดา ให้น้องดา เป็น เป็นคนแปล หั่นเป็นชิ้น โดยประมาณนะคะ ยาวๆสั้นๆก็ประมาณนี้นะคะ มองเห็นไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ thank you so much หั่นสองชิ้นมันก็จะมันลื่นเนาะ มันก็จะไหลไปไหลมา เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทำเมนูอร่อยๆนะคะ เมนูนี้หากินยากอยู่นะคะ นำยำหนังหมูเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำไง ที่อื่นก็ง่ายอยู่แต่เราอะยาก เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำ นี่นะคะ ชิ้นหนาก็อร่อย ชิ้นบางก็อร่อยนะคะ เพราะว่าหนังหมูมันมันเปื่อยแล้วเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกสองชิ้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ ขอบคุณโครี่นะคะ <laughs> เขาคุยอะไรกันเนาะ คุยอะไรกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กินเป็นไหมคะ หนังหมูนะคะ หนังหมู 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 ยำหนังหมูนะคะ ยำหนังหมู Thank you so much นะคะยำให้เออต้มให้มันเปื่อยๆเนาะแล้วเราก็เอามาทำแต่มันมีขายเป็นแบบที่เขาหั่นแล้วก็มีนะ ถ้าเรารีบเราก็เอาแบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องมานั่งหั่น แต่เก๋ว่าเอาแบบนี้มันก็สะอาดไปอีกแบบหนึ่ง แต่แบบนั้นก็เอามาต้มใหม่ล้างใหม่ได้ โอ้ย ได้ถาดนึงเลยนะเนี่ยน้องดา พ่อค้าเขาถามว่าเอาหมดชิ้นเราก็ว่าเออชิ้นมันก็ไม่เยอะนะ ไม่ใหญ่มากเราก็กะไม่ถูกนะ ก็เรียกว่าเมนูนี้ไม่ค่อยได้ทำกินไง เลยกะไม่ถูก มาค่ะเดี๋ยวเรามาทำเมนูสุดยอดนะคะสุดยอดเมนู ยำหนังหมูนะคะใส่ ใส่ น้ำพริก น้ำพริกเผานี่นะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ อันนี้ก็คือหนังหมูนะคะหนังหมู นิ่มน่ากินมากเลย เวลาต้มเราก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะมันจะได้มีรสชาติจะอร่อยเคล็ดลับในเคล็ดลับในการต้มนะคะ มาค่ะเราก็มาทำอย่างอื่นนะคะ อันนี้เราก็ไม่เอาแล้วหัวหอมเราก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา มาทำเครื่องยำกันเลยนะคะทำการยำกันเลยนะคะ ยำในหม้อเลยนะคะยำในหม้อเลยเนี่ย ยำในนี้เลย <laughs> นี่นะคะ หั่นเสร็จแล้วหนังหมู